สบายดีพี่น้อง มากินข้าวพี่น้องมากินข้าวเที่ยงกับน้องแตงโม พ่อน้องแตงโมน้องลีโอ
ฮะ
กินกันยังพี่น้องกินกับมาม่า มาเด้อมาเด้อกินข้าวกับมาม่าเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
มามากินข้าวมา
อ่ะ
นี่เอาขาวซ่อนใส่หนีเด้อ
เอาข้าวใส่ลูก
ก็บอกเอาหลาย
เอา เออกินมันเบิดก่อนตักเอาใหม่ มาดิโอมา
บอก พูดว่าลูก
เงาะอยู่นั่นทางนาเงาะอยู่นะ
มาลูกลีโอ ลูกลีโอกินข้าวเด้อลูกลีโอ
นาบูดมันโยดเงาะอยู่ เจ้าจะข่าวบ่ลูกนะ เด้อมาเด้อกินข้าวกับต้มมาม่าแซ่บแซ่บ
อืม
อยู่บ้านเฮากินต้มมาม่าข้าวก็แซ่บได้พี่น้องปิดในนั้นน่ะนะ
ลม มาลูกมา
บอกลูก
ลูกลีโอกินข้าวมาม่า อืม
บอก
เสียบเลยลูก เออกินข้าวแล้วพอจะให้เบิ่ง มากินข้าวก่อน สัญญาสัญญากินข้าวก่อนแหละกินข้าวก่อน
นาบูดแท้
กินข้าวก่อน
มาม่าอืดไปเลยมาม่าสิกินนี่ เผานะมั้ง
อืมครับ บ่ เดี๋ยวพาไปขี่รถไถเลย เห็นบ่ ไถตัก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  ไถ
บอก ไม่กินมาม่า
อืม
ตัวข้างนอกล้างเอารถ
มันรู้สึก โอ้ตาย
มันบ่มีกันยังวะ
เอาถั่วเย็นลงใส่ไปดิ
เผ็ด
แซ่บคือเก่า อยู่บ้านน้ากินยังกระแทบพี่น้อง
หืม
ข้าวก็มามากกระแทบ
อะจ้อ โอ้สุดยอด โอ้
ขม
หืม ป้าหาไหนป้าหาไหนป้าพอกินเหรอ
แซ่บ
เสียได้ขมเสียบเนาะใส่เขาน้ำ ใส่เขาน้ำใส่เขาน้ำ
ขม
เอาดู เจือนที่เขาหรือเปล่า ใส่เขาอ่ะ
ข้าวแล้วไปแก้รถไปแก้ไม้บ่
ที่รถไถ
ขี่รถไถ
เออถ่ายก็
ข้าวแล้วไปขี่รถไถบ่
ไถน้ำ
เออ
อะไรเหรอ
อืม มันดี เก่งเก่งเก่ง
แซ่บบ่โอ
เออ
หืมแซ่บ แซ่บเด้อพี่น้อง
ยกโป้งยกโป้ง ยกโป้งด้วย อืม ไม่ขมลูก ของพอ
ของเจ้า
ดู
อันนี้จุกดี
อืม
อันนี้จุกอันนี้เอง
อืมสุกกว่าแซ่บ มาพอซื้อปากกามา เอามาเหลืองไว้
จาง
พอจะปลูก
กินเลย มากินเดือนอ่ะ
อืม
อยากกินเดือนอ่ะ
ว่าอันนี้พ่อจะไปปลูก
เนี่ย
อืม ว่าไอ้พ่อจะไปปลูก พอหาแนวมันอยู่นี่ แค่คม
คุ้ม
ผมเสพเลย ผมมากินไปสิปลูกเซนฮะ อืมอันนี้เอา เดี๋ยวพอว่ากินรถไถ
ตกตกตก
ตอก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 เอาลงใส่น้ำมัน ลาวเข่าใส่อีกด้วยเด้อ โม มาเอาเข่าใส่อีกไหมลูก
ที่ดอเอาอีกเอาอีก
ยังเบิดมามา
ที่ดอไม่ดอ
เด้อ
อืม
เดือนนะที่ดอที่ดอ แล้วเขาใส่ให้เรานำ เขามากินนะ
เทน้ำใส่
คือไว้เดี๋ยววะ
เดี๋ยวให้เพื่อนนั่ง อะไรวะให้น้องนั่ง
ได้ได้
อืมโอ้คงจอให้กินถั่วไอ้ลูก
กินยังก็แซ่บอยู่บ้านเฮานะ มาม่าสองห่อลวกกัน แซ่บ
อะไรกัน ชุดเขาแซ่บ
เพื่อนเป็นเพื่อน
โอ้ติดเพื่อน
อืม
อืม อืมอืม อืม
ชิดา
ครับ
ชิดา
ไม่
ชิดา
มันก็ป่นปลา
หัวหำ
อืม
อดทน อดทน
อืม
เกี่ยงตักเห็นบ่
เอาเขาเองเอาเขา เขาเละ เอาเขาเขา
ใช่เราอยู่บ่หรอ
เหลือบ่
อืม
เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดติดตามเด้อเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ
อยู่วะ ไม่เขาวะ
บ๊ายบายจ้าพี่น้องบ๊ายบายพี่เลโอ
อ๋อบ๊ายบายบาย ฝากติดตามหน่อยเด้อเห็นไหม
เลือกตามไปเด้อ
เออ
บ๊ายบายขอบคุณที่
บ๊าย
บ๊าย
เข้ามา
บาย
บาย
ติดตามนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บลูก
วับ
อืม
เอาอีก
วับ